ดีครับมาเจอกับช่างตี๋หลักหก Channel นะครับ วันนี้พามาดูยามมืดๆนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ไปทำงานบ้านพ่อครับ ตื่นสายครับวันนี้ <laughs> นี่ไม่ดีพ่อฟ้า ใกล้ๆบ้านครับ <laughs> โควิดไปไหนไม่ได้ครับ ทำให้ทุกคนต้องอยู่ที่บ้านอย่างเดียวครับ ก็วันนี้ก็ไลฟ์สดครับเมื่อคืนไม่ได้ไลฟ์ครับ คืนนี้ก็ ต้องไลฟ์ครับเพราะว่าคิดทอด เอฟ ซี ครับ <laughs> นี่วันนี้ก็พามาดูต้นไม้พวกนี้ครับ ก็ ช่วงนี้ไม่มีอาจครับไม่ได้ตัดต่อคลิปนะครับเดี๋ยว วันนี้ดูก่อน นี่วันนี้ดูต้นไม้ที่ <laughs> ก็ใกล้กับมืดอีกแล้วนี่นอนทั้งวันเลยวันนี้นอนตื่นแบบไม่ได้ตื่นนอนเลยอะ <laughs> แม่ไม่ได้ตื่นนอนเลยวันนี้ นอนทั้งวันจริงๆครับ <laughs> ก็ที่ถามว่าที่นอนทั้งตีเป็นว่าอะไรเหนื่อยมันรู้ความรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันท้อมันไอ้นี่ครับ <laughs> นี่ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไลฟ์สดดีฝ่าเอาอย่างนี้แล้วก็ไลฟ์สด นี่ก็ ต้นไม้พวกนี้ก็ ยังยังไม่ได้รดน้ำให้แม่ตักตีเลยอ่ะ <laughs> ชะอมทอดไข่ครับ วันนี้ นี่ครับ อากาศก็เริ่มมืดแล้วครับ นี่ <laughs> เขาอยากดีฟ้า ต้นนี้ต้นอะไรไม่รู้ครับมะขาหรือเปล่า ไม่รู้สิว่าต้นอะไร ต้นอะไรไม่รู้ อยู่คุยเธอนะ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ ช่างตีจบคลิปก่อนครับเวลาไปบ้านป่านุแล้ว ก็ จะพามาดู ที่หญ้ามันลุกใครมาฉีดยาหญ้าอย่างนี้รู้เนี่ย ยางพารา ต้นนี้หลายต้นไปบ้าง ถ้าจำไม่ผิดต้นนี้หลายต้น ต้นหลาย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 ต้นครับ ยุงเริ่มจะชุมแล้วนี่ รถใครอะเนี่ย โอเค ช่างตี๋จบคลิปก่อน มืดละ เข้าบ้านนอนละ โอเคครับ